เดือน 12 วัน นายกรัฐมนตรีคนที่ 14 ธานินทร์ ไกรวิเชียร ได้ฉายาว่านายกปฏิรูป หรือรัฐบาลหอย นายกรัฐมนตรีคนที่ 15 พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนัส ได้ฉายาว่าเขียวหวานบันดี นายกรัฐมนตรีคนที่ 16 พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ได้ฉายาว่านายกเลขโสฬส นายกรัฐมนตรีคนที่ 17 พลเอกชาติชาย ชุณหวัตร ได้ฉายาว่าน้าชาติ นายกรัฐมนตรีคนที่ 18 นายอานันท์ ปันยารชุน ได้ฉายาว่าผู้ดีรัตนโกสินทร์ นายกรัฐมนตรีคนที่ 19 พลเอกสุจินดา คราประยูร ไม่มีฉายา นายกรัฐมนตรีคนที่ 20 นายชวนหลีกภัยได้ฉายาว่ามีดโกนอาบน้ำผึ้ง นายกรัฐมนตรีคนที่ 21 นายบรรหารศิลปอาชา ได้ฉายาว่าเติ้งเสี่ยวหาน นายกรัฐมนตรีคนที่ 22 พลเอกชวลิตยงใจยุทธ ได้ฉายาว่าบิ๊กจิ๋ว นายกรัฐมนตรีคนที่ 23 พลตำรวจโททักษิณชินวัตร ได้ฉายาว่าคิดใหม่ทำใหม่ ผู้นำจานด่วน นายกรัฐมนตรีคนที่ 24 พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ได้ฉายาว่ารัฐบาลขิงแก่ นายกรัฐมนตรีคนที่ 25 นายสมัครสุนทรเวช ได้ฉายาว่าชิมไปบ่นไป นายกรัฐมนตรีคนที่ 26 นายสมชาย วงศ์สวัสดิ์ ได้ฉายาว่ารัฐบาลมือเปื้อนเลือด เพชฌฆาตมาดมั่วนิ่ม นายกรัฐมนตรีคนที่ 27 นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ฉายาว่าหล่อใหญ่ ขุนศึกไร้ดาบ นายกรัฐมนตรีคนที่ 28 นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ฉายาว่าปูกรรเชียง และคนที่ 29 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังไม่มีการตั้งฉายา
One hour later.
นอกจากนี้พวกเรายังมีเกร็ดข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เป็นที่มาของฉายานั้นๆ การเริ่มต้นของฉายานายกไทยน่าจะเริ่มจากสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งได้ฉายาว่าจอมพลคนหัวปี ผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถึง 8 สมัย หรือเป็นเวลาถึง 15 ปี นอกจากนี้ยังเป็นจอมพลคนแรกของระบอบประชาธิปไตย และยังมีฉายาอีกมากมาย เช่น กัปตัน เป็นชื่อเรียกในเด็กไทยที่ศึกษาอยู่ในฝรั่งเศส ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และยังมีนายกตลอดกาล และทำเนียบตาไก่ เนื่องจากเกิดในปีละกา จึงได้ใช้สัญลักษณ์ไก่ตัวผู้เป็นสัญลักษณ์ประจำตัว จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ทำการปฏิวัติจอมพลป.พิบูลสงครามในปีพ.ศ. 2501 มีฉายาที่รู้จักกันคือ จอมพลผ้าขาวม้าแดง มีทายาททางการเมืองคือจอมพลถนอมกิตติขจร ฉายาว่านายกคนซื่อ นายบรรหารศิลปอาชา ได้ฉายาว่าเติ้งเสี่ยวหาน เนื่องจากมีรูปร่างเล็ก คล้ายอดีตนายกรัฐมนตรีเติ้งเสี่ยวผิงของประเทศจีน นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มีฉายาว่าหล่อใหญ่ โดยความที่มีรูปร่างหน้าตาที่ดี ดูสะอาด สมาร์ท จะมีฉายาคู่กับนายอภิรักษ์โกษโยธิน อดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เจ้าของฉายาหล่อเล็ก ส่วนนายกคนปัจจุบันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือบิ๊กตู่ ผมก็อยากลองชวนเพื่อนๆ เข้ามาลองตั้งฉายาให้กับนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ดูนะครับ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฉายาของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติม หรือมีหนังอะไรอยากให้พวกเราสปอยก็เข้ามาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หากข้อมูลผิดพลาดประการใด พวกเราก็ต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ